ตีไข่พิซซ่าเลยตี เหี้ยตีไข่พิซซ่าเลยตีเหี้ย นี่ไงสัตว์ส่งบ้านผิดไงส่งกับข้าวบ้านผิดไง ไม่ไหวไอ้เหี้ยปวดท้อง ไอ้เหี้ยส่งไอ้เหี้ยส่ง กับข้าวบ้านผิดไอ้เหี้ยตัวไรฟาดไร้สัตว์ ตาย โคตรสวยเลย
ตีกระต่อพี่ตีกระต่อ
โคตรสวยเลยไอ้เหี้ย
สูแดงมีอะไร
โอ้น้ำตาไหล
ขึ้นรถเลยเว้ยไอ้นี่ขึ้นรถเลย
เอาเหี้ยใครเนี่ย
โดน
ญาติเราเยอะจังวะไอ้เหี้ย
โดน
เอาช่างมาไหมครับเนี่ยช่างอยากขึ้นด้วยเหรอ ขึ้นเลย
ช่างซ่อม
เอาช่างซ่อมเหรอ ให้เขามาทวงเงินหรือเปล่าไอ้เหี้ย
ยืนอยู่แกงฝึกกันเถอะ
ไอ้เหี้ยค่าน็อต ใครไม่ให้ค่าน็อตไอ้เหี้ย ปวดท้อง
ไอ้ที่นอนนี่อะไรเงี้ย
กูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยกูซ่อมอะไรอ่ะซ่อมไส้คืออะไรวะ
ทำไมอ่ะ
อะไรคือซ่อมไส้ครับ
เดี๋ยวที่นอนได้นอนเลย
ซ่อมไส้คืออะไรครับเนี่ย
จูนอนจะเอาจูนอน
ซ่อมไส้
อะไรคือซ่อมไส้
จูนอนจะเอาครับ
เออ
แล้วเว้ย
บิดตังค่ายนี่ได้ไงอ่ะชุดชั้นในเราอ่ะ
ที่นี่ถิ่นใคร
แม่งเอาชุดชั้นในพวกเราไปใส่เหี้ยขึ้นมาเนาะ เออโอ้ยพวกหลุดพวกหลุด ไอ้พวกทับศพมันวะนะเหี้ยหัวขาดแล้วมั้ง เอ้า พวกกูเป็นเหี้ยเลยเนี่ย โอ้ยแม่งกระดกยากกระดกเย็นจริงเลยไม่เหมือนกระดออะไรกระดกง่ายจริง
ให้อภัยกูนะ
อ้วนขึ้นมา
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่ถ้าจะหล่อนยาอ้วนขึ้นมา ไอ้เหี้ยนี่จะเมาเลย ไอ้เหี้ยนี่บ้าจัดเลย ตัวตีโบแกนเหี้ยก็ไม่เอาอะไรเหี้ย บีบเหี้ยอะไรก็รู้บอก ไอ้เหี้ยไม่รู้จักใหญ่ไม่รู้จักเล็ก ไอ้จัดเลยก็ทำไส้แตก เฮ้ย ได้ข่าวอ่ะไปขโมยเกงในข้างบ้านมาเหรอ ฮะ ไปขโมยเกงในข้างบ้านมาเปล่า ไอ้เฮียนี่มองหน้าไง มองหน้ากรรมกรนึงกูอ่ะ
นาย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 
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิลงมาซองฮูมีดิลงมาซองฮูมีดิ
มาเคลียร์หน่อยมาเคลียร์
มาเคลียร์กันหน่อยมาเคลียร์กันหน่อย มาเคลียร์กันหน่อย <coughs> ชวกชวกชวก นี่ไอ้สัตว์
จอกจอก เกือบอยากขโมยกางเกงใน
เฮีย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งขโมยเกงในข้างบ้านไอ้สัตว์ข้างบ้านกูเดือดร้อนจัดแค่นั้นแหละ แม่งก็จะซองฮูมีเลยจริง ซองฮูมีไปรุ่นคำทรายจัดอะไอ้เช่นน่ะขึ้นมาเลยน้อง โอ้ย พี่เป็นพี่ขี่รถอย่างเงี้ยครับ ขี่ไม่ดูตาม้าตาเรือตาโหตาหาเลย ขี่เป็นปะเนี่ย
จอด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 
อย่างนี้จอดเลยอย่างนี้จอดเลยพี่
ลงมาคุยลงมา
เฮ้ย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 หนีวันนี้ไม่ได้แล้วเว้ยเครื่องยนต์8สูบกำลังจะตามคุณไปนะ อ้าวไอ้นี่เนี่ยแม่งวัดความแรงกับเราไง
จอดจอดจอด
แม่งไม่จอดอ่ะเดี๋ยวว่าน้อง นี่ต้องเล่นปาทาลูกพัก อ้าวเฮีย อู้เกือบ เฮีย โอ้ยเฮีย18 ล้อกู ช้าจริงเลยว่ะเฮีย ช่างครับซ่อมรถหน่อยครับ ขอโครงการคนละครึ่งนะครับเสีย500ช่างครับ
ช่างอยู่ไหมเนี่ยช่าง
ผมเพิ่งเข้าครับผมเพิ่งเข้า3 นาที
ได้ครับได้ครับ อีกคนกี่นาทีครับนะ อีกคนเลยกี่นาทีครับ อีกคนเลยอีกกี่นาทีครับอีกกี่นาทีออกจากช่างครับเนี่ย
ใช่พี่
อีกกี่นาทีออกจากช่างไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปขับรถอย่างเงี้ยครับ
เออ ลงเงี้ยลงเลยลง
ทำไมขับรถอย่างเงี้ย
ผ่านหน้าเนี่ย
เฮ้ยปัดหน้าปัดหลังนี้ไม่ได้แล้ว
พี่ คุยกันลง
ต้องคุยกันหน่อยเปล่าต้องคุยกันหน่อยเปล่า เฮ้ยต้องคุยกันหน่อยเปล่า
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
คือ
You fuck dick you fuck dick fuck dick you fuck dick what the fuck what the fuck
มันไม่ได้ คือทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เว้ย
what the fuck dick โอ้ย fuck dick เหี้ย
โอ้ยพี่
ไอ้เหี้ยตอนกูต่อยไม่โดนฟันเลย
ทำอย่างเงี้ยเหรอวะ
มันทำอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย ปีเมียชาวบงชาวบ้านอย่างเงี้ยไม่ได้นะเว้ยตอนเมาอ่ะเข้าใจเปล่า
ขับรถดีๆดิ
เหี้ย เอ้ยใจเย็นใจเย็น
อืม
ใจเย็น ปีเมียชาวบงชาวบ้านไม่ได้นะเว้ยพวกเข้าใจไหม เฮียเขาก็มีแบบเขาก็มีเสมเข้มเสมเข้มของเขาด้วยมึงทำอย่างนี้เขาไม่ได้เว้ยเขามีจิมงจิโมเจมะ
จริงทีหลังขับดีๆ
ใช่ใช่ จอดดิจอดดิ
ลงนาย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 ขับผิดเลนนะนาย
จอดดิ เห็นหน้าแล้วแบบไม่ค่อยเข้าทงเข้าท่าเลยว่ะแบบทำหน้านักลงนักเลงใส่ไหมอะ
จอดมาคุยกันหน่อยนะ คืออย่างเงี้ยนายขับผิดเลนไม่ได้นะ
ทำหน้านักลงนักเลงใส่ทำไม เอ้ยไอ้เหี้ยโดนฟันเลยยังไปได้อีกเหรอ
เอ้ยจอด
เฮ้ยแม่งไม่โลพีเลยว่ะมันไม่กลัวเลือดลดเลยเหรอไม่กลัวเลือดแบบไหลเลยเหรอ เฮีย
จริงพี่
มันปัญญายานต่อเลยเหรอวะ เฮียก็สมกดีคำทรายเลยอ่ะ เฮียกันไป เฮ้ยเฮียเจอวัยรุ่นฮาร์เลย์ว่ะ เฮียแม่งแอคที่ผ่านคันเนี้ย ทำเท่เฮียทำทรงเท่แบบขี่ฮาร์เลย์คันแพง